สายธาตุไฟคนใจเด็ดทำอะไรต้องไวตัดสินใจเฉียบขาดเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นกับสิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองทำและที่สำคัญก็คือชาวราศีเมษเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนั้นอิทธิพลของดาวมฤตยูที่กุมลัคนานั้นชาวราศีเมษมักจะเจอสถานการณ์ในชีวิตที่มีความพลิกผันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะสภาวะข้อจำกัดหรือข้อบีบคั้นมักจะทำให้เราจะต้องแก้ปัญหาหน้างานอยู่เรื่อยๆในวันที่ 1 พฤศจิกายนยาวไปถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนดาวพฤหัสยังสถิตอยู่ในเรือนสุภะถึงแม้ว่าสถานการณ์ชีวิตของชาวเมษอาจจะค่อนข้างแปรปรวนแต่โดยภาพรวมนะครับคันรองชีวิตของคุณยังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างมั่นคงดีแต่เนื่องจากว่าในวันที่ 1 พฤศจิกายนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนดาวพฤหัสได้ร่วมเรือนกับดาวพระเสาร์ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับชาวราศีเมษใครหลายคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตพื้นฐานของคุณการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานตำแหน่งความรับผิดชอบของคุณก็ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวพฤหัสร่วมเรือนกับดาวเสาร์แล้วไซคันลองชีวิตของคุณมักจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในแง่บวกและก็ในแง่ลบด้วยพอเข้าวันที่ 15 พฤศจิกายนยาวไปถึง 30 พฤศจิกายนดาวพฤหัสเจ้าเรือนภพสุภะย้ายไปสู่ภพกัมมะโดยพื้นฐานชีวิตส่วนตัวของชาวเมษมักจะอยู่ในสถานะที่จะต้องรับผิดชอบภาระของคนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นภาระครอบครัวญาติพี่น้องของคุณส่วนในแง่มุมทางด้านหน้าที่การงานชาวราศีเมษมักจะต้องรับผิดชอบหน้าที่การงานของคนอื่นนะครับหรือภาระความรับผิดชอบของคนอื่นที่เขาไม่ทำแล้วคุณจะต้องมาเคลียร์หรืออธิบายสั้นๆภาระความรับผิดชอบการงานอะไรบางอย่างที่คนอื่นเขาสร้างปัญหาคุณจะต้องไปรับผิดชอบว่างั้นเหอะหลายคนชาวราศีเมษนะครับในเดือนพฤศจิกายนคุณอาจจะรู้สึกเซ็งเป็ดเซ็งห่านแต่ผมก็ยังมองในเชิงบวกนะครับเพราะอิทธิพลดาวพฤหัสยังได้ตำแหน่งเกษตรในช่วงของต้นเดือนจะบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนมันก็มีทั้งเรื่องที่ดีที่เข้ามาและหมายถึงว่าเรื่องบางเรื่องที่เป็นเรื่องผิดหวังที่คุณจะต้องเผชิญหน้าและต้องแก้ไข ถึงอย่างไรก็ตามชีวิตของชาวราศีเมษประเด็นสำคัญที่คุณจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษสถานะทางด้านการสร้างรายได้หรือแม้กระทั่งปัญหาทางด้านค่าใช้จ่ายยังคงมีต่อเนื่องใครก็ตามชาวเมษที่คิดอ่านและฟังในประเด็นนี้แล้วก็คุณพยายามที่จะแก้ไขปัญหาตัวเองโดยหาโอกาสทางด้านการสร้างรายได้ทางเลือกทางใหม่อันเนี้ยมันเป็นเงื่อนไขที่มีความสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาชีวิต สิ่งที่กล่าวแล้วนั้นคือการปรับตัวแก้ไขปัญหากับสถานการณ์ที่เข้ามาในช่วงชีวิตของคุณ เรามาดูพื้นดวงชะตานะครับชาวราศีเมษผ่านไพ่พยากรณ์ประจำเดือนพฤศจิกายน Five Pentacles The World Queen of Swords King of Wands and Two Wands หน้าไพ่ใบแรกเป็นหน้าไพ่ที่สำคัญมากนะครับคือ Five Pentacles ชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนั้นไซนะครับจะต้องระวังประเด็นความเสียหายทางด้านการเงินไม่ว่าจะในเชิงธุรกิจและตำราอาจารย์ขุนทองอัศนีท่านได้กล่าวไว้ว่า หน้าไพ่ Five Pentacles จะต้องระวังประเด็นความเสียหายเนื่องจากการเงินเนื่องจากบุคคลรอบข้างยืมคุณ หมายรวมถึงการเสียหายทางด้านการเงินเนื่องจากญาติพี่น้องของคุณก็ได้ ชาวเมษกรณีที่คุณอยู่ในสายงานนักลงทุนในตลาดหุ้นนะครับจะต้องให้ความระมัดระวังในการบริหารพอร์ตของคุณเป็นพิเศษ ในเดือนนี้นะครับมีโอกาสที่คุณจะติดดอย และเผอิญว่าหน้าไพ่ Five Pentacles ติดกับหน้าไพ่ The World กรณีที่ชาวเมษอยู่ในต่างประเทศต่างแดนหมายรวมถึงชาวเมษใครก็ตามที่ทำธุรกิจนะครับทำหน้าที่การงานที่มีความเนื่องกับการต่างประเทศ Import Export เอาของต่างประเทศเข้ามาขายในประเทศไทย ในเดือนพฤศจิกายนนั้นไซนะครับจะต้องระมัดระวังประเด็นความเสียหายเนื่องจากทางด้านการเงิน ส่วนในญาติเชิงชาวบ้านที่เอาเข้าใจง่ายๆนะครับกรณีที่คุณมีวงแชร์แล้วเล่นอยู่ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับถ้ามีโอกาสเปียเก็บได้คุณเปียเก็บไว้ก่อน ผมกลัวประเด็นเดียวนะครับมีโอกาสที่ลูกแชร์ของคุณหรือเท้าของคุณหนีก็ได้ กรณีที่ชาวราศีเมษมีสถานะทางด้านการเงินที่ดี หรือมีฐานะการงานที่ดีอยู่แล้วนะครับในช่วงเวลานี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะต้องมีการลงทุนเพิ่มเติม หรือมีการเปลี่ยนสถานะทางด้านการงานใหม่แปลเป็นภาษาเอาเข้าใจง่ายๆนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนงานช่วงนี้ว่างั้นเหอะ Two Pentacles The Judgments Nine Pentacles The Fool and Ten Wands หน้าไพ่ Ten Wands คือหน้าไพ่ใบจบ อิทธิพลของหน้าไพ่ใบจบมีความสำคัญนะครับไม่ได้น้อยกว่าไพ่ใบแรก สถานะชีวิตของชาวราศีเมษมักจะอยู่ในภาวะของการที่ต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาระส่วนตัวงานส่วนตัว หมายรวมถึงคนอื่นมักจะโอนความรับผิดชอบของเขาให้คุณมาช่วยรับผิดชอบ ถึงแม้ว่าชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนอาจจะมีข้อจำกัดมีปัญหาค่อนข้างจุกจิกให้คุณแก้ไข แต่ถึงอย่างไรอิทธิพลของหน้าไพ่ The Fool มันสะท้อนถึงจิตใจของชาวราศีเมษที่ยังมีความสดใส คุณยังมีสถานภาพจิตใจที่ค่อนข้างดี และมีความเข้มแข็งในตัวเองสูงมาก อันนี้คือความหมายของหน้าไพ่ The Fool ตีพ้องกับหน้าไพ่ King of Wands จะกล่าวโดยสรุปนะครับ ประเด็นสำคัญเกี่ยวกับเรื่องพื้นดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีเมษจะต้องระวังประเด็นเงินที่ออกจากกระเป๋านะครับแล้วมีโอกาสจะสูญเสียโดยไม่ได้สมัครใจ เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานนะครับ ชาวราศีเมษธาตุไฟ ในเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไร Six Pentacles Eight Wands The Lover The Temperance and The Justice บรรยากาศการทำงานของพวกเราชาวราศีเมษนะครับกับเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งบรรยากาศการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างองค์กรต่อองค์กร หรือแม้กระทั่งคุณต่อองค์กรอื่น มักจะอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสร้างสรรค์ ที่เป็นเช่นนี้นั้นเพราะอิทธิพลของหน้าไพ่ The Lover นะครับคือความสัมพันธ์ที่อยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีปรากฏขึ้น หน้าไพ่ The Temperance คือหน้าไพ่เทพเจ้าไอริสนะครับและมันติดกับไพ่ The Justice จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาระความรับผิดชอบ หน้าที่การงานที่ปรากฏขึ้นในเดือนนี้ แต่มันอยู่ในเงื่อนไขที่คุณมีสิทธิ์ที่จะได้ตัดสินใจบ้าง ชาวราศีเมษที่อยู่ในสายงานอาชีพอิสระคนค้าขาย มักจะมีโอกาสที่คุณสามารถตัดสินใจในการที่จะเลือกลูกค้าก็ได้ ส่วนในสายงานพนักงานมนุษย์เงินเดือนประจำสายงานเอกชนรัฐวิสาหกิจ คุณก็มีสิทธิ์นะครับที่จะตัดสินใจบนพื้นฐานความรับผิดชอบหรือตำแหน่งหน้าที่การงานบางอย่าง แต่ผมไม่ได้บอกว่าคุณจะมีสิทธิ์ในการที่จะตัดสินใจได้ดังใจคุณทั้งหมด แปลง่ายๆก็คือตัวเลือกที่คุณได้นะครับ คนอื่นก็คัดมาเรียบร้อยแล้วว่างั้นเหอะ สถานการณ์ทางด้านการสร้างรายได้สำหรับคนค้าขายหรือคนที่ทำงานอาชีพอิสระ สะท้อนจากหน้าไพ่ใบแรกคือ Six Pentacle ผมให้เกรด B นะครับ พอใช้ได้อยู่ไม่ได้โดดเด่น Nine Wands Nine Cups Five Sword The Star and Seven Wands หน้าไพ่ Nine Wands คือหน้าไพ่คู่แข่งขันสำหรับสายงานนักธุรกิจนะครับ การแข่งขันในการตลาดในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างเข้มข้น แต่ในส่วนกรณีชาวราศีเมษเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนประจำนะครับ สายงานราชการก็ตาม มักจะมีการแข่งแย่งนะครับ มีการแข่งขันภาระความรับผิดชอบหรือตำแหน่งหน้าที่การงานอะไรบางอย่าง ซึ่งเขาก็อยากได้คนก็อยากจะได้ หน้าไพ่ Five Swords นะครับ ถ้าตีปรัชญาเชิงความคิด แปลว่าอย่าเป็นคนที่ดันทุลังเอาแต่ใจ ยอมหักไม่ยอมงอนะครับ ถ้าไม่ได้อย่างใจฉันก็ไม่เอา ถ้าชาวราศีเมษมีทัศนะอย่างนี้เล่านะครับ มันอาจจะทำให้คุณไปต่อค่อนข้างยาก แต่ในทางกลับกันชาวราศีเมษบางคน เรียนรู้ที่จะเป็นคนที่มีความยืดหยุ่น ถึงแม้ว่าเป้าหมายบางอย่างที่คุณคาดหวังไว้นะครับ มันอาจจะไม่ได้ดังใจ แต่มันก็ยังได้อยู่ และคุณพอใจในสิ่งที่คุณได้สิ่งที่คุณเป็น อันนี้ผมว่าคุณจะอยู่เป็นและอยู่อย่างมีความสุขมากกว่าคนอื่น โดยภาพรวมหน้าที่การงานของชาวเมษสะท้อนจากหน้าไพ่ใบจบคือ Seven Wands สถานภาพการงานในเดือนนี้มีปริมาณค่อนข้างเยอะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ผมว่าคุณเอาอยู่ เรามาเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงดีกว่าสายโสดชาวราศีเมษที่ยังโสดอยู่ ฝากกรุณาพิมพ์เลขหนึ่งอีกสักเดือนหนึ่งก็แล้วกัน กับกลอนสายโสด ประจำเดือนพฤศจิกายน สายลมหนาว คราวไกลห่าง บางรักฉัน ทำไม่กัน ดุดผ้าฝัน พลันสลาย อรุณชื่น คืนจากรา รักมาลาย รักกับกราย สายถูกเท เซหัวใจ เพราะอะไรความจริงใจไม่มีค่า เปลืองเวลาปาดน้ำตาหรือไฉน ชะตาฉันใหญ่ต้องช้ำอยู่ร่ำไป ณโหรารู้ใช่ไหมสายโสดควร ไม่รู้มันเกี่ยวอะไรกันนะโหราก็ไม่ทราบนะครับ <laughs> จะบอกว่าการถูกเทไม่ใช่ความผิดหวัง แต่คือการเผลอพลั้งไปมีใจให้กับใครที่ไม่เห็นค่าเรา สายโสดหรือสายไม่โสดชาวเมษถ้าชอบแคปชั่นหรือกรประจำเดือนนี้ ฝากกรุณาพิมพ์ 777 มาด้วยละกัน อยากจะบอกสายโสดชาวเมษว่าถ้าอยากรวยก็ต้องบ่นกับไอ้ไข่ แต่ถ้าคุณอยากจะเจอคนจริงใจ ฝากกรุณาพิมพ์ 444 มาด้วยแล้วกัน ส่วนคนไหนอยากจะเจอคนจริงใจเร็วๆนะครับ แล้วก็เยอะๆด้วยความจริงใจทางเลือก ฝากกรุณารัวเลข4มาเลยครับ เรามาลุ้นครับในช่วงต้นลมหนาวคราวฤดูกาลกฐิน สายโสดชาวเมษจะมีโอกาสฟินได้พบรักครั้งใหม่หรือไม่ <laughs> ความรักสายโสดครับพฤศจิกายน The Justice Six Swords Seven Swords Eight of Pentacles and King of Pentacles หน้าไพ่ Six Swords นะครับคือหน้าไพ่แห่งความตอแหล สายโสดชาวราศีเมษคุณอาจจะรู้สึกว่าความจริงใจหรือการทุ่มเทหัวใจให้กับใครสักคนสุดท้ายท้ายสุดสิ่งที่คุณได้รับกลับมาก็คือความหลอกลวง หลายคนชาวราศีเมษอาจจะรู้สึกว่ากลัวไม่มีคนรักอาจจะไม่ใช่นะครับแต่กลัวจะถูกหลอกใช้อันนี้ผมว่าน่าจะใช่ทุกคน จะบอกว่าสถานภาพจิตใจสายโสดนะครับในเดือนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใครว่างั้นเถอะ <laughs> Eight of Wands Three Pentacles The Devil The Death and Knight of Pentacles หน้าไพ่ The Death นะครับคือความทรงจำที่มันมีความเจ็บช้ำเก่าๆและ The Death มันดันติดกับไพ่ The Devil คือสภาวะความหลอกลวง ยิ่งชาวราศีเมษนะครับที่เคยมีประสบการณ์ที่ว่ากว่าจะรู้ว่าใครตอแหล คุณก็มีบาดแผลเต็มหัวใจซะแล้ว จะบอกว่าความรักสายโสดนะครับในเดือนพฤศจิกายนชาวราศีเมษลิงยักษ์นั้นมีอยู่จริง แต่คนรักจริงคงยังไม่เข้ามา เรามาดูความรักสาย 1.5 นะครับสำหรับกรณีชาวราศีเมษกำลังคบหาใครบางคน แต่ยังไม่ได้ยืน status ว่าเราสองคนเป็นแฟนกัน ในเดือนพฤศจิกายนนั้นนะครับจะมีโอกาส up status เป็นคนที่มีแฟนหรือไม่ หน้าไพ่ใบแรกนะครับคือ Ten ครับ Eight Swords Knave of Wands The High Priestess and Ten ครับต้องบอกว่าหน้าไพ่ใบแรกคือหน้าไพ่ Ten ครับคือหน้าไพ่แห่งความสุขสมหวังทางด้านอารมณ์ความรู้สึก แต่เผอิญว่าหน้าไพ่ Ten ครับดันติดกับไพ่ Eight Swords ถึงแม้ว่าบรรยากาศความสัมพันธ์ของใจสองใจสาย 1.5 อยู่ในทิศทางที่สร้างสรรค์ แต่ใครบางคนซึ่งอาจจะเกิดจากชาวเมษนะครับหรือคนที่คุณกำลังคบหาเขาอาจจะมีความคาดหวังสูงมากกว่านี้ก็ได้ ความคาดหวังที่สูงเกินไปของใครคนใดคนหนึ่ง มันอาจจะทำให้บรรยากาศของความรักมันไปไม่สุดสักทีสถานภาพความรักสาย 1.5 ในเดือนนี้บางช่วงเวลามันก็ดีนะครับ แต่ในบางช่วงเวลามันก็รู้สึกแอบน้อยใจเล็กๆ สาเหตุสำคัญที่ทำให้ความรักของสาย 1.5 มันเติบโตได้ไม่เต็มที่ มันคล้ายๆกับเพลงของพี่เสือธนพลที่ร้องว่ารักคงยังไม่พอ ไม่รู้มันเกี่ยวอะไรนะรักคงยังไม่พออ.นะนี่แต่งไปเรื่อย <laughs> The Judgment Five Pentacles The World Knave of Pentacles and the Devil หน้าไพ่ The Judgment นะครับคือการเปลี่ยนสถานะ และเผอิญว่า The Judgment มันติดกับ Five Pentacles and the World อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกนะครับ Five Pentacles คือสถานภาพการเงินที่ไม่ค่อยปลื้ม จะบอกว่าความรักสาย 1.5 นะครับในเดือนพฤศจิกายนมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างคลุมเครือนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้เลย เรามาดูความรักสายมีคู่ชาวเมษธาตุไฟพฤศจิกายนครับ Queen of Wands Two Cups Eight of Cups The Sun And Knight of Cups บรรยากาศความรักของสายมีคู่นะครับสะท้อนจากหน้าไพ่ใบหลักคือ Two Cups Two Cups คือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลต่อบุคคล และมันรายล้อมด้วยไพ่ที่ดีมากก็คือ Queen of Wands ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับแฟนของคุณก็ดี หมายรวมบางรายอาจจะมีข่าวดีนะครับเรื่องของการประสบความสำเร็จในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งของบุตรหลานคุณก็ได้ และหน้าไพ่ใบที่ 5 คือหน้าไพ่ Knight of Cups ชาวราศีเมษบางรายบางคู่นะครับอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางโดยภาพรวมนะครับผมมองว่าความรักสายมีคู่ในเดือนพฤศจิกายน everything ค่อนข้างจะจริงกระเบล เปิดดวงเปิดไพ่เป็นเรื่องของณโหราโชคลาภวาสนาเป็นเรื่องของคุณเรามาดูโชคลาภลาภลอยนะครับชาวราศีเมษเดือนพฤศจิกายนหน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ Six Cup เป็นไพ่หมายเลขที่ 6 King of Pentacles เป็นไพ่หมายเลขที่ 9 นะครับ 6996 กรณีที่ชาวเมษมีบุตรมีหลานนะครับอาจจะได้รับโชคจากบุตรหลานก็ได้ให้เขาหยิบให้ก็ได้ Ten Swords เป็นไพ่หมายเลขที่ 10 10017007 06600990 Queen of Swords ก็เป็นไพ่หมายเลขที่ 6 และหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือ The Judgment The Judgment เป็นไพ่หมายเลขที่ 20 นะครับสาว 20021221 262 กันเหนียว 2992 ด้วยอีกคู่หนึ่ง ฝากแคปชั่นขั้นรายการสำหรับชาวเมษที่ชอบเกี่ยวกับด้านโชคลาภลาภลอย Oh my god ภาษาไทยแปลว่าพระเจ้าช่วย ชาวเมษคนไหนที่อยากจะรวย ช่วยกรุณาพิมพ์ 555 มาด้วยละกัน ส่วนคนไหนอยากจะรวยมากๆแล้วก็เร็วๆด้วยนะครับรัวเลข5มาเยอะๆเลย เรามาดูโชคลาภลาภลอยอีกสักชุดหนึ่ง หน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ The Hermit เป็นไพ่หมายเลขที่9ไม่9ออกบ่อยนะ The Wheel of Fortune เป็นไพ่หมายเลขที่ 10 100170079009 นะครับ 7997 ก็ได้ The Strength เป็นไพ่หมายเลขที่ 11 นะครับ เต็งโต๊ะตัวเดียวกัน 11 Three Cup เป็นไพ่หมายเลขที่ 3 3113 3003 กันเหนียว 3993 บางคนอาจจะชอบ 3663 และหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือ Six Wands เป็นไพ่หมายเลขที่ 6 นะครับ 6 ซ้ำ บางคนอาจจะต้องตาม 6996 กราบขอบพระคุณพวกเราชาวราศีเมษทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการ ชอบใครเราก็ต้องให้ใจ แต่ถ้าชอบช่องณโหราและไซฝากกรุณากด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดวงชะตาเป็นการส่วนตัวหรือจัดหาเบอร์มงคลเสริมดวงชะตาปรึกษาทางด้านฤกษ์ยามด้วยการขึ้นดวงไทยวันเดือนปีเกิดเวลาเป็นดวงบุคคล ก็สามารถแอดไลน์ ID ผ่าน QR หรือ ไลน์ ID ที่หน้าจอ ทิ้งท้ายด้วยมุมมองความคิดให้พวกเราชาวเมษในเดือนพฤศจิกายน หลายครั้งคนเรามักจะแสวงหาความแน่นอน จนลืมไปว่าทุกสิ่งในโลกใบนี้มีเวลาของมัน การเรียนรู้ที่จะพอใจในปัจจุบัน มันอาจจะทำให้คุณมีความสุข โดยไม่ต้องแสวงหาก็ได้ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวราศีเมษทุกท่านนะครับ สู้ๆ พบกันใหม่คลิปหน้ากับผมอาจารย์ณโหรามหาชน